เป็นต่อมลูกหมากโต แล้วก็เป็นโรคไตด้วยนะคะ เวลาปัสสาวะเนี่ยค่ะจะมีความแสบ แล้วก็ปัสสาวะกระปิดกระปรอยด้วย
อืม
ไปหาคุณหมอมานะคะ
อืม
คุณหมอก็ให้ยามากินนะคะ เรื่องปัสสาวะเนี่ยมันไม่หายนะคะ ปัสสาวะก็ยังแสบอยู่ คือเขาถามว่าถ้าเขาช่วยตัวเองเนี่ยมันจะอันตรายไหม เพราะรู้สึกว่าเวลาช่วยตัวเองเนี่ยนะคะ อาการแสบ อาการปวดเนี่ยมันจะหายไปค่ะคุณหมอ
ถามแรกคือการช่วยตัวเองจะอันตรายไหมในคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตถูกไหมคะ
ค่ะแล้วก็เป็นโรคไตด้วย
อา อันเนี้ย กับโรคไต
ค่ะ
อ๋อ โอเค กับโรคไตด้วยเนาะ จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้อันตรายค่ะ จริง ๆ การเป็นต่อมลูกหมากโต
อืม
หรือว่าเป็นโรคไตนะคะ ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการช่วยตัวเองเนาะ จริง ๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วข้อห้ามแบบ ข้อห้ามอย่างถาวรเลยแล้วกันในการที่เราจะแบบห้ามช่วยตัวเองเนาะ
<chuckles>
แม้กระทั่งคนที่เป็นโรคหัวใจอะไรเองก็สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นข้อห้ามเนาะ มันไม่ได้ใช้พละกำลัง หรือว่าการออกกำลังกาย เขาเรียกอะไรเหนื่อยอะไรมากขนาดนั้นน่ะค่ะ
อืม ๆ
ในการที่เราจะช่วยตัวเองนะคะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบ คำตอบก็คือช่วยตัวเองได้ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วบอกว่าการที่จะ เอ่อ การที่เราช่วยตัวเองแล้วทำให้รู้สึกว่าอาการแสบอะไรพวกเนี้ยมันลดลง จริง ๆ คือมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ในเรื่องของ
อืม
อย่างที่บอกค่ะ คือเวลาที่เราช่วยตัวเอง เวลาที่เราเสร็จอะ มันจะมีฮอร์โมนแห่งความสุขอะไรพวกเนี้ยที่มันหล หลั่งพวกคลายเครียดอะไรพวกนี้มากกว่านะคะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบ เออ เราไม่ได้รู้สึกว่า คือมันออกมาจากรูเดียวกันช่องทางเดียวกันอะเออ
อื อ ๆ ๆ ๆ
เนาะ อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะไม่รู้สึกแสบ หรือไม่รู้สึกเจ็บเหมือนเรา เหมือนตอนที่เราฉี่ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่ามันมีสารที่มันคลายเครียดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบฮอร์โมนแห่งความสุขนั่นแหละ เวลาที่เราช่วยตัวเองเสร็จเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใน ในเรื่องของ จริง ๆ แล้วดูว่าถ้าสมมุติว่าในเรื่องของ เออ ต่อมลูกหมากโตกับปัสสาวะแสบขัดเนี่ย อันเนี้ยจริง ๆ ก็อยากให้รักษาเนาะ คือบางทีมันเป็น
อืม
อ๋อ มันเป็นเรื้อรังแหละ เพราะว่าเราเป็นโรคไตด้วย มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะที่อาจจะง่ายกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาที่เรามีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ เอ่อ กระเพาะปัสสาวะ หรือว่าไตอะไรพวกนี้เองอะ เวลาที่มีการติดเชื้อค่ะ มันจะทำให้เกิดการฉี่แสบขัดอยู่แล้ว เออ แล้วการที่เรามีต่อมลูกหมากโต
ค่ะค่ะ
มันก็ทำให้แบบฉี่ออกมายากนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่มันจะคั่งอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ แล้วมันก็มีการติดเชื้ออักเสบพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องคุม คุมในเรื่องของต่อมลูกหมากโตให้ดีเหมือนกันนะคะ โดยการ เอ่อ กินยาอะไรก็ได้ เหมือนที่แบบคุณหมอเขารักษาอยู่ตอนเนี้ยค่ะว่า
อืม
คุณหมอเขาให้รักษายังไงนะคะ กิ ต้อง ต้องกินยาไหม อย่างเงี้ยนะคะ ก็สำคัญเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามไม่กลั้นปัสสาวะ เออ ไม่กลั้นฉี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการพวกปัสสาวะแสบขัดอะ ก็ต้องรีบไปหาคุณหมอ คุณหมอเขาก็จะมีการให้ยา เอ่อ ฆ่าเชื้ออะไรพวกเนี้ยค่ะ เพื่อรักษาการติดเชื้อตรงนั้นค่ะ
รักคืออะไร